สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวเด่นเป็นกระแสฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมข่าวสารใหม่ๆมันจริงทั้งหมดเปิดคำพูดหนุ่ม กรรชัยเคยพูดถึงลุงพลเอาไว้แต่ไม่มีใครเชื่อ จากรายงานภายหลังจากที่ศาลจังหวัดมุกดาหารอ่านคำพิพากษาคดีที่อัยการจังหวัดมุกดาหารเป็นโจทก์ฟ้องนายชัยพลวิภาหรือลุงพลจำเลยที่1และนางสมพรหลับโพหรือป้าแตนจำเลยที่2ในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่วัย3 ขวบที่หายออกไปจากบ้านในพื้นที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม ปี 2563 โดยศาลพิพากษาว่าจำเลยที่1มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 317 วรรคแรกฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายจำคุก 10 ปีฐานพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดาปราศจากเหตุอันควรจำคุก 10 ปีข้อหาอื่นสำหรับจำเลยที่1ให้ยกและยกฟ้องโจทก์สำหรับจำเลยที่2กับให้จำเลยที่1ชำระสินไหมทดแทนทางแพ่งให้แก่โจทก์ร่วมทั้งสอง ล่าสุดหลังจากทนายได้ยื่นหลักทรัพย์ต่อศาลจังหวัดมุกดาหารเพื่อขอประกันตัวนายชัยพลซึ่งศาลก็ได้อนุญาตให้ประกันตัวนายชัยพลโดยใช้หลักทรัพย์ 500,000 บาททั้งนี้หนุ่ม กรรชัยเคยพูดถึงนิสัยของลุงพลครั้งเคยได้สัมภาษณ์และพูดในรายการโหนกระแสว่า ตนรู้อยู่แล้วว่าลุงพลแกเป็นคนเกรี้ยวกราดขี้โมโหเจ้าอารมณ์เป็นคนที่ชาวบ้านกกอกนั้นกลัวเหมือนกันคือรู้ตั้งแต่แรกเลยแต่พูดไม่ได้เพราะตอนนั้นแฟนคลับลุงเยอะเดี๋ยวเขาจะมาด่าได้นอกจากนี้หนุ่ม กรรชัยยังเคยบอกว่า จุดที่ทำให้ชาวบ้านกกอกเริ่มสงสัยในพฤติกรรมของลุงพล และยังได้เตือนลุงพลด้วยว่าจะต้องให้ข้อมูลให้ตรงกันซึ่งลุงก็ต้องพูดให้ชัดและที่เคยถามลุงลุงบอกว่าคนเราพูดความจริงไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกครั้งซึ่งตนก็ยังบอกว่าพูดแบบนี้ก็บรรลัยสิซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้หนุ่ม กรรชัยยืนยันว่าไม่ได้กล่าวหาแต่อย่างใดซึ่งหนุ่ม กรรชัยบอกว่าลุงพลถามกี่ครั้งก็ให้การไม่ตรงกันสักครั้ง ปรเมศชี้คดีลุงพลหากคิดสู้ในชั้นอุทธรณ์ฎีกาเป็นไปได้ยากที่จะหลุด ล่าสุดนายปรเมศวร์อินทรชุมนุมอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุดให้ความเห็นถึงกรณีศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกลุงพล2ข้อหารวม 20 ปีในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ว่า คดีน้องชมพู่การที่ศาลตัดสินแบบนี้แสดงว่าพฤติการต่างๆในเหตุการณ์ชัดเจนแล้ว คดีอาจไม่จำเป็นจะต้องมีประจักษ์พยานเสมอไป แต่มีพยานแวดล้อม และโดยเฉพาะนิติวิทยาศาสตร์ที่สามารถอธิบายเหตุการณ์ได้ ซึ่งมีความสมเหตุสมผล เช่น การชันสูตรพลิกศพ ซึ่งคดีของน้องชมพู่แพทย์ระบุว่าเสียชีวิตจากการขาดอาหารและน้ำ หากย้อนกลับไปในวันที่เจอศพน้องชมพู่ลุงพลเป็นคนขึ้นไปเจอศพคนแรก และมีการพูดด้วยว่าน้องน่าจะขาดอาหาร ซึ่งน่าสังเกตว่าลุงพลรู้ได้อย่างไร และพูดออกมาตรงกับการชันสูตรพลิกศพ นอกจากนี้ลุงพลยังมีการพูดพยายามเบี่ยงประเด็นว่าคนร้ายเป็นชายอายุ 30 ปีแบกเป้ หากวิเคราะห์พฤติการของลุงพล เฉพาะช่วงเวลาที่เจอศพก็พบพิรุธแล้ว ประกอบกับผลการตรวจเส้นผมของน้องชมพู่ที่พบในที่เกิดเหตุ และที่พบในรถของลุงพลตรงกัน ยิ่งทำให้หลักฐานมัดตัวลุงพลแน่น นอกจากนี้อาจารย์ปรเมศบอกอีกว่า หลังจากศาลมีคำพิพากษาลงมาแล้ว ต้องชื่นชม สื่อมวลชนที่นำเสนอข่าวไล่เรียงไทม์ไลน์เหตุการณ์ต่างๆนำมาเทียบเคียงกับคำพิพากษา ยิ่งทำให้เห็นชัดว่าใครคือคนร้าย ส่วนแรงจูงใจสื่อก็มีการไปสัมภาษณ์ตำรวจ ชุดคลี่คลายคดี และนำเสนอแล้วว่า มาจากน้ำผึ้งหยดเดียว และเป็นการควบคุมอารมณ์ตนเองไม่อยู่ทำให้เหตุการณ์บานปลาย ซึ่งอาจารย์ปรเมศมองว่าคดีนี้เจ้าหน้าที่ทำงานกันอย่างละเอียดรอบคอบ และองค์ประกอบชัดเจนครบทุกมิติแล้ว ลุงพลรอดยาก หากลุงพลจะสู้ก็มีสิทธิ์ทำได้แต่โอกาสต่อสู้จนหลุดในชั้นอุทธรณ์หรือชั้นฎีกา อาจารย์ปรเมศมองว่าเป็นไปได้ยาก เพราะจากการอ่านคำพิพากษาใช้เวลาค่อนข้างนาน เชื่อว่าคำพิพากษาฉบับเต็ม มีความละเอียดรอบคอบ ครบทุกมิติแล้ว และเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจมาก และหากจะสู้จนถึงขั้นหลุดในชั้นอุทธรณ์หรือฎีกา ต้องยื่นพยานหลักฐานหักล้างให้กับศาลตั้งแต่ศาลชั้นต้น เอาแล้วงานนี้ทนายตั้มอดีตทนายลุงพลเคลื่อนไหวแล้วหลังศาลตัดสินคุก 20 ปี จากคำพิพากษาคดีลุงพลที่ออกมา ทีมข่าวได้คุยกับนักกฎหมาย2 คนคือทนายตั้มกับอัยการปรเมศมองต่างกันเรื่องทิศทางคดี โดยอัยการปรเมศมองว่าการที่ศาลตัดสินแบบนี้แสดงว่ามีหลักฐานบ่งชี้พฤติกรรมชัดเจนแล้ว ยากที่จะหลุดในชั้นอุทธรณ์หรือฎีกา ขณะที่ทนายตั้มมองต่าง บอกว่าที่จริงหลักฐานในคดีไม่ได้แน่นขนาดนั้น เขายังเคยพูดเลยว่าคดีนี้ใครมาทำก็รอด แต่ทนายลุงพลพลาดที่ไม่ต่อสู้ด้วยนิติวิทยาศาสตร์ จนศาลพิพากษาลงโทษจำคุก โดยเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม เลขาธิการ มูลนิธิ ทีมงานทนายประชาชนบอกว่า ผิดคาดเมื่อเห็นคำพิพากษาในคดีน้องชมพู่ตัดสินจำคุกลุงพล เพราะเคยพูดแต่แรกว่าคดีนี้ใครทำก็ยก เนื่องจากเป็นคดีที่พยานหลักฐานบาง หลักฐานสำคัญคือเส้นผมถูกสับที่พบในจุดเกิดเหตุ และในรถลุงพล ก็ไม่พบ DNA ว่าเป็นผมของใคร พิสูจน์ได้แค่ว่าเป็นสายฝั่งแม่ และรอยขาดของเส้นผมมีของมีคมอะไรอีกบ้าง ที่จะตัดแล้วเกิดรอยลักษณะเดียวกัน แต่ทนายลุงพลพลาดที่ไม่นำผู้เชี่ยวชาญมาสืบพยานต่อสู้ประเด็นนี้ กลับไปต่อสู้ว่าสุนัขพาน้องชมพู่ขึ้นไปบนเขา ซึ่งไม่ใช่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ทำให้ศาลเชื่อหลักฐานฝั่งโจทก์ซึ่งตำรวจรวบรวมได้แน่นหนามากกว่า จนถูกพิพากษาจำคุก ส่วนคำให้การของลุงพลก็มีพิรุธ โดยวันเกิดเหตุลุงพลให้การว่าไปบอกพระว่าน้องชมพู่หาย ทั้งที่โทรศัพท์ลุงพลอยู่กับป้าแตน ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าลุงพลรู้ได้อย่างไร นายสิทธามองว่าคดีนี้ศาลมองว่าจำเลยมีพิรุธจากคำให้การที่ไม่ตรงกัน สำหรับการต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์ปกติจะไม่นำสืบพยานเพิ่มแล้ว แต่จะนำหลักฐานที่ว่ากันมาแล้วในศาลชั้นต้นมาให้ศาลอุทธรณ์อ่าน ซึ่งส่วนตัวมองว่าผลพิพากษาในชั้นหลังจากนี้ยังออกได้ทุกทาง ไม่ว่าจะหนักขึ้น เป็นเจตนาฆ่า คืออาจจะมองว่าการเอาตัวน้องไป เป็นการเล็งเห็นผลให้น้องเสียชีวิต ยกฟ้องหรือยืนตามศาลชั้นต้นก็ได้ เมื่อถามว่าช่วงที่เข้าไปช่วยเรื่องคดีให้ลุงพล พอทราบข้อมูลเกี่ยวกับคดีอย่างไรบ้าง นายสิทธาบอกว่าก็พอจะรู้เรื่องอะไรบ้าง แต่ไม่สามารถเปิดเผยได้ ส่วนหลังจากนี้จะมีโอกาสกลับไปทำคดีให้ลุงพลอีกหรือไม่ นายสิทธาไม่ตอบตรงๆ บอกเพียงว่า ตอนนี้ลุงพลเรียนกฎหมายแล้ว และก็เรียนเนติด้วย ตนเองจะไปยุ่งทำไม ทนายตั้มก็เชื่อว่าคดีน้องชมพู่อาจต้องใช้เวลาอย่างต่ำ 3 ปี กว่าจะจบชั้นศาลฎีกา ด้านนายปรเมศวร์อินทรชุมนุม อัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวน สำนักงานอัยการสูงสุดมองว่า คดีนี้ส่วนตัวยังไม่ได้อ่านคำพิพากษาอย่างละเอียด แต่การที่ศาลตัดสินแบบนี้แสดงว่าพฤติการต่างๆ ในเหตุการณ์ชัดเจนแล้ว โดยมองว่าคดีอาจไม่จำเป็นจะต้องมีประจักษ์พยานเสมอไป แต่มีพยานแวดล้อม และนิติวิทยาศาสตร์ที่สามารถอธิบายเหตุการณ์ได้ ซึ่งมีความสมเหตุสมผลทำให้ศาลลงโทษได้ เมื่อถามว่าจากพยานหลักฐานที่ศาลยกในคำวินิจฉัยลุงพล มีโอกาสต่อสู้จนหลุดในชั้นอุทธรณ์หรือชั้นฎีกาได้หรือไม่ นายปรเมศบอกว่าส่วนตัวมองว่ายาก เพราะจากการอ่านคำพิพากษาใช้เวลาค่อนข้างนาน เชื่อว่าคำพิพากษาฉบับเต็มมีความละเอียดรอบคอบ ครบทุกมิติแล้ว และเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจมาก ศาลจะวินิจฉัยละเอียดมากกว่าปกติ ส่วนกรณีที่ย่อหน้าสุดท้ายของคำพิพากษาฉบับย่อ มีความเห็นอธิบดีผู้พิพากษาภาค 4 และผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดมุกดาหาร ที่ตรวจสำนวน และทำความเห็นว่าพยานหลักฐานของโจทก์และโจทก์ร่วมมีข้อสงสัยตามสมควร เห็นควรให้ยกฟ้อง โดยให้รวมในสำนวน จะเป็นข้อที่ฝ่ายลุงพลใช้ต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์หรือฎีกาได้หรือไม่ นายปรเมศบอกว่าส่วนตัวยังไม่เห็นรายละเอียด แต่เชื่อว่าอาจหมายถึงข้อหาอื่นๆที่มีการยกฟ้องไป ซึ่งก็ต้องดูว่าพยานโจทก์ตรงไหนที่น่าสงสัย ส่วนตัวขอดูรายละเอียดก่อน แต่ก็มองว่าอาจเป็นข้อที่ฝ่ายลุงพลนำไปใช้ต่อสู้คดีได้เช่นกัน โดยนายปรเมศเชื่อว่าคดีนี้มีการอุทธรณ์แน่นอน โดยมองว่าจะใช้เวลาไม่ถึง 2 ปี ก็จะจบในชั้นฎีกา แต่อย่างน้อยคำพิพากษาในศาลชั้นต้นทำให้สังคมได้ตาสว่างขึ้น ล่าสุดลุงพลพูดถึงพ่อแบม พยานปากเอกลั่น ไม่ข่มขู่ใครแน่นอน หลายคนติดตามกันมา 3 ปีกว่าสำหรับคดีของน้องชมพู่ที่เสียชีวิต หลังจากที่ศาลจังหวัดมุกดาหารได้ตัดสินจำคุก นายชัยพลวิภาจำเลยที่ 1 ซึ่งปรากฏว่าจากหลักฐานต่างๆพบว่าลุงพลมีความผิดในความผิดฐานกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย พรากเด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปี ไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันสมควร รวมต้องโทษจำคุก 20 ปี แต่ศาลก็อนุญาตให้ประกันตัวในวงเงิน 500,000 บาท และยกฟ้องนางสมพรหลับโพ หรือป้าแตน เกี่ยวกับเรื่องราวหลายคนต่างชื่นชมพ่อแบม นายวัชรินทร์ กงแก่นเท้า พยานปากสำคัญของฝั่งนายอนามัยวงศรีชาและนางสาวิตรีวงศรีชา พ่อและแม่ของน้องชมพู่ที่ยังยืนยันคำเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งก่อนหน้านี้มีกระแสว่าพ่อแบมโดนข่มขู่อีกด้วย แต่ก็ยังเป็นพยานปากเอกให้ จนล่าสุดศาลสั่งจำคุกลุงพล 20 ปี ครั้งแรกผมพูดนิดเดียว แต่ว่าเขาก็มาที่บ้าน ทำให้ผมตกใจ ทำให้ผมกลัว แต่ถ้าผมไม่พูดอะไร ผมกลัวจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นกับผม ผมเลยตัดสินใจพูดทุกอย่าง ผมถึงกล้าพูด ตอนที่เขามาคุกคามตอนพิสูจน์หลักฐาน ตนยืนอยู่หน้าบ้านพอตำรวจออกมาหมดผมก็กำลังจะเดินเข้าบ้านเขาก็ขับรถมาบีบแตรให้ผมหยุดและจะเข้ามาทำร้ายผมแต่ผมก็ตั้งตัวทันและเขามองเห็นลูกชายผมอยู่ด้วยเขาก็เลยไม่กล้าเลยบังคับให้ผมเปลี่ยนเวลาวันที่เปลี่ยนความจริง ล่าสุดด้านลุงพลได้รับการบายศรีสู่ขวัญที่วังปู่ปาริจิตนาลุงพลป้าแตนตำบลกุดเรือคำ อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครซึ่งลุงพลได้พูดถึงว่าพ่อแบมที่เป็นพยานปากเอกว่าไม่ได้ไปข่มขู่ ให้เปลี่ยนคำให้การตามที่พ่อแบมกล่าวอ้างและไม่มีพฤติกรรมที่จะข่มขู่ทำร้ายร่างกายพ่อแบม โดยลุงพลพูดถึงพ่อแบมว่าพ่อแบมเคยติดคุกคดีตัดไม้ระยะเวลาประมาณ1 ปี มีลุงนี่แหละที่คอยช่วยเหลือครอบครัวของพ่อแบมมาตลอดลุงจะไปข่มขู่พ่อแบมเรื่องอะไรมันไม่เกี่ยวกันมันเป็นสิทธิ์ของพ่อแบมที่จะพูดแต่เป็นสิทธิ์ของลุงเช่นกันที่จะต้องพิสูจน์ความจริงให้ได้คนชื่อชัยพลวิภากล้าทำกล้ารับไม่มีการข่มขู่แน่นอน